ปลูก เพราะอีก 20 ปีข้างหน้า ประชากรอาจจะ80 ล้าน ข้าวจะไม่พอ ถ้าลดการปลูกข้าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆข้าวจะไม่พอ เราจะต้องซื้อจากต่างประเทศ มันไม่ใช่เรื่องอะไร ประชาชนคนไทยไม่ยอมขายหน้า คนไทยนี่ต้องมีข้าว แม้จะข้าวปลูกในเมืองไทย สู้ ปลูกในต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องปลูกอยู่ดี ทีนี้ เราเหยียบ เรานี่เราเริ่มเห็นไหมใช้ไม่ได้ เราก็บอกไม่เป็นไรเอาน้ำออกเราเอาน้ำเข้าไปใหม่เราปลูกใหม่มันขึ้นสูงตรงนี้ ขึ้นสูง2 เท่านะ ดร.ก็บอกเอ้นี่มันไม่เลวลงมันดีขึ้น นะ เราก็เลยบอกเอาทำอย่างนี้ ที่ดินที่เราทำแทนที่จะ ทำปีละครั้งปลูกข้าวปีละครั้งเราจะปลูกข้าวปีละ3 ครั้ง เอาข้าวใส่ไป ครั้งที่3ขึ้น ก็หมายความว่าหลังจาก9 เดือน มันขึ้นอย่างนี้แล้วก็ให้ดินพักหน่อยแล้วก็ต่อไป ปีต่อไปทำใหม่ มันขึ้น นี่มันเริ่มมีเม็ด ทำเหมือนมีเม็ด มัน ไม่เลวลงนะ